คุณเคยคิดอยากยอมแพ้ไหม โดนทำลายความตั้งใจ จากคนที่เรารัก
หนูอยากเป็นพยาบาล
แกเป็นพยาบาล แกจะดูแลใครได้ แค่แม่ตัวเองอะ ยังไม่มีปัญญาจะดูเลย ฉันว่าคนอย่างแกอะ ทำไม่ได้หรอก
แม่ แม่
ใช่ แม่ตัวเองยังดูแลไม่ได้ แล้วฉันจะดูแลคนอื่นได้ยังไง ถูกต่อต้าน ถูกเข้าใจผิด
อาแปะแกเป็นอัมพฤกษ์ครับ นอนอย่างงี้มาสามปีละครับ มีแผลกดทับด้วยครับ
ถูกปฏิเสธ ฉันไม่คิดว่ามันจะยากขนาดนี้ ฉันจะทำได้เหรอ ไม่ไหวนะแบบนี้ ถ้าเป็นคุณ คุณอยากจะยอมแพ้หรือเปล่า
หนูขอดูแผลหน่อยนะคะ
ฉันจะทำต่อไปไหวไหม ฉันไม่คิดเลย ว่าคนที่ฉันตั้งใจอยากจะช่วยให้หาย กลับมาทำกับฉันอย่างนี้ นาทีนั้น ฉันคิดว่าทุกอย่างคงจบลงแค่นี้ ฉันไม่ไหวแล้ว
เป็นอะไร เป็นอะไรหรือเปล่า พี่อยากให้น้องอะทบทวนความตั้งใจของเรานะ ที่เรามาทำจุดเนี้ย เราอยากให้เขาแข็งแรง มีสุขภาพดี น้องอะต้องทำได้
ความตั้งใจ ฉันเคยตั้งใจว่าอะไรนะ
ทำไมถึงอยากเป็นพยาบาลคะ
หนูอยากดูแลช่วยเหลือผู้คนให้หายจากการเจ็บป่วยค่ะ แม่
ถ้าความตั้งใจของฉัน มันมีค่ากับชีวิตคนอื่น ฉันก็ไม่ควรยอมแพ้ ใช่ มันคือความตั้งใจอันแน่วแน่ของฉันเอง
ค่ะ โอเค อีกครั้งนึงนะแปะ แปะ แผลแปะดีขึ้นแล้วนะ อีกหน่อยอะแปะก็จะลุกขึ้นได้ จะได้กลับมาทำบะหมี่ได้อีก ฉันกลับกันนะ
กินซะสิ
บะหมี่ชามนั้น สำหรับฉันมันมีค่ามากกว่าบะหมี่ชามไหนๆวินาทีนี้ ฉันรู้แล้วว่าฉันได้อะไร ได้เห็นความสุข ได้เห็นชีวิตที่ดีขึ้น ได้มิตรภาพที่เงินซื้อไม่ได้ บางที คุณค่าของงาน คือการที่เราได้รู้ว่า เราให้อะไรบางอย่างกับใครบางคนได้
มาร่วมกันสร้างความสุขที่ มิตรไมตรีคลินิก